บ้านตีมีดอรัญญิก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชุมชนตีมีดที่โด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศมาอย่างยาวนาน เป็นที่ชื่นชมยกย่องในฝีมือและวิชาการทำมีดที่สืบทอดจากบรรพบุรุษมาอย่างยาวนาน และยังได้รับความสำคัญอยู่ในพระเนตรพระกรรณของพระบรมวงศานุวงศ์แห่งราชวงศ์จักรีมาทุกยุคสมัย เราอาจกล่าวได้ว่าบ้านตีมีดอรัญญิกอยุธยา คือชุมชนยอดฝีมือแห่งการตีเหล็กและการทำมีดของประเทศไทย เป็นสายเลือดของช่างทำมีดที่ยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กลุ่มชาวบ้านที่ตีมีดอรัญญิกปัจจุบันนั้น ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านต้นโพและบ้านไผ่หนอง เป็นชุมชนที่สืบทอดการตีมีดจากบรรพบุรุษมาอย่างน้อย 200 ปีแล้ว ชุมชนตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฝีมือเชิงช่างในการตีมีดของชุมชนตีมีดอรัญญิกนั้น ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวลาวเวียงจันทร์ที่อพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาตั้งรกรากริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสัก โดยนำเอาวิชาความรู้ การทำเหล็ก และการทำทองติดตัวมายังแผ่นดินสยามด้วย สันนิษฐานว่าชาวลาวเวียงดังกล่าวนั้น อพยพเข้ามาในช่วงกรุงธนบุรีจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สอดคล้องกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของกลุ่มคนสองฝั่งในลุ่มแม่น้ำป่าสัก จากสระบุรีลากยาวมาจนถึงอำเภอท่าเรือ อำเภอนครหลวง และพระนครศรีอยุธยา ที่ถูกกวาดต้อนและอพยพมายังแผ่นดินสยาม มาตั้งรกรากในดินแดนแถบนี้จำนวนมาก ในเวลาต่อมาวิชาการทำทองได้สูญหายไป เหลือเพียงวิชาการทำเหล็กที่ยังคงสืบทอดผ่านกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีชื่อเรียกว่ามีดอรัญญิก แต่แท้จริงแล้วกลุ่มชุมชนที่ผลิตมีดอรัญญิก คือชาวบ้านในบ้านไผ่หนองและบ้านต้นโพ ส่วนสาเหตุที่เรียกว่ามีดอรัญญิกนั้น เนื่องจากในอดีต วิถีชีวิตการค้าขายของชาวบ้านในลุ่มน้ำป่าสักแถบนี้ จะส่งสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปขายในตลาดใหญ่ที่บ้านอรัญญิก ห่างจากบ้านไผ่หนองและบ้านต้นโพประมาณ 3 กิโลเมตร เนื่องจากเป็นตลาดขนาดใหญ่เป็นที่รู้จัก เมื่อคนทั่วไปนำมีดไปขายต่อ ก็นิยมเรียกชื่อมีดตามชื่อตลาด ก็คือมีดอรัญญิก และด้วยคุณภาพของมีดที่มีความโดดเด่นทำให้คนทั่วไปรู้จักมีดอรัญญิกอย่างกว้างขวาง มาตลอดระยะเวลานับร้อยปี ปัจจุบันบ้านต้นโพและบ้านไผ่หนอง ตั้งอยู่ในตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในตำบลท่าช้างจะประกอบไปด้วย 8 หมู่บ้าน ยังมีหมู่บ้านที่มีการผลิตมีดกระจายอยู่ 3 หมู่บ้าน คือ บ้านไผ่หนอง บ้านต้นโพ และบ้านสาไร ว่ากันว่ามีดอรัญญิกมีคุณภาพสูงมาก บางเล่มสามารถใช้ได้หลายสิบปี และบางครั้งสามารถใช้ไปได้ยาวนานเท่าชั่วอายุคนเลยทีเดียว และอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่า มีดอรัญญิกไม่ใช่เป็นแค่ที่ยอมรับยกย่องของประชาชนทั่วไปเท่านั้น แต่ยังอยู่ในพระเนตรพระกรรณของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีมาทุกยุคสมัยอีกด้วย มีเหตุการณ์สำคัญที่พระเจ้าแผ่นดินเคยเสด็จมาถึงบ้านตีมีดอรัญญิกด้วยพระองค์เอง ยังความปลาบปลื้มและภาคภูมิใจแก่พระสกนิกรชาวตำบลท่าช้างอย่างหาที่สุดมิได้ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงขับรถยนต์ไปเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านตีมีดอรัญญิก วันนั้นไม่มีใครทราบว่าพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไป ชาวบ้านเพียงแค่ได้ยินข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินมาที่หมู่บ้านนี้ ต่างพากันไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จแน่นสองฝั่งถนน ครั้นเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง ได้ทอดพระเนตรการตีมีด พร้อมรับสั่งว่า ให้รักษาการตีมีดไว้ให้ดี อย่าให้สูญหายไปจากหมู่บ้าน จากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านต้นโพและบ้านไผ่หนอง ยังคงสืบทอดวิชาการทำมีดมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีดอรัญญิกได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2552 ขั้นตอนการทำมีดอรัญญิกแบบดั้งเดิมนั้น จะมีความละเอียดซับซ้อน ต้องใช้จำนวนคนและพละกำลัง รวมถึงความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ขั้นตอนการทำมีดโดยสังเขปกล่าวคือ เริ่มจากการคัดเลือกเหล็กเส้นที่มีคุณภาพ เหมาะสม และตัดตามขนาดที่ต้องการ เตรียมเตาให้ไฟมีความร้อนประมาณ 600-700 องศาเซลเซียส นำเหล็กที่คัดแล้วนั้นมาเผาไฟให้ได้ที่ และนำมาตีขึ้นรูป จากนั้นนำกลับไปเผาไฟซ้ำ ตีซ้ำเพื่อตกแต่งอีกครั้ง เพื่อให้ได้รูปมีความคม นำไปเผาไฟอีกครั้งเพื่อชุบแข็ง ขัดมีดให้ผิวขาว ฝนมีดเป็นขั้นตอนสุดท้าย อย่างไรก็ตาม การทำมีดอรัญญิกแบบดั้งเดิมตามที่กล่าวมานี้ ยังมีรายละเอียดและขั้นตอนเชิงลึกอีกมากมาย ทั้งเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ กรรมวิธี การแบ่งหน้าที่ในขั้นตอนต่างๆ เป็นต้น ซึ่งทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้จริงๆ ณ บ้านตีมีดอรัญญิกครับ เมื่อกาลเวลาแปรเปลี่ยน วิธีการผลิตมีดมีพัฒนาการตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป มีการใช้เครื่องจักรในการผลิตมากขึ้น รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ผลิตก็มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้น เช่น การผลิตเป็นข้าวของเครื่องใช้ ช้อนส้อม แก้ว รวมไปถึงของที่ระลึก เป็นต้น ภูมิปัญญาการทำมีดอรัญญิกไม่ได้ส่งต่อแต่เพียงวัฒนธรรมการผลิตมีดเท่านั้น แต่ยังมีประเพณีและวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการทำมีดอื่น ๆ ที่มีคุณค่าและความสำคัญถึงปัจจุบันด้วย ประเพณีอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือพิธีไหว้ครูบูชาเตา เป็นการจัดพิธีเพื่อระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ รวมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำมีด โดยยังถือเป็นช่วงเวลาของการทำความสะอาด ซ่อมแซม เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ครั้งใหญ่ประจำปีอีกด้วย พิธีไหว้ครูบูชาเตาจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีหลังสงกรานต์ ในรุ่งอรุณของวันพิธี หัวหน้าครอบครัวในแต่ละครอบครัวจะนำเครื่องบูชาพระพุทธ เครื่องบูชาพระภูมิ เครื่องบูชาพระแม่ธรณี เครื่องบูชาเทพเจ้า พร้อมทั้งอาหารคาวหวาน ไปสักการะ จุดธูปเทียน กล่าวคำบูชา โดยลูกหลานและช่างที่ทำงานจะมาร่วมบูชากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ในวันดังกล่าวหลังเสร็จพิธี ญาติพี่น้องคนรู้จักจะมาเยี่ยมเยือนกัน รับประทานอาหาร อวยพรต่อกัน ชาวบ้านเรียกธรรมเนียมนี้ว่าค้ำคูณ คนเฒ่าคนแก่จะผูกขวัญอวยพรให้กับผู้ที่ไปเยือน หนุ่มสาวจะไปขอศีลขอพรจากผู้ใหญ่ นับเป็นประเพณีที่งดงาม และควรค่าแก่การสืบทอดให้คงอยู่เป็นอย่างยิ่ง มีดอรัญญิกในปัจจุบันนั้น ถือว่าเป็นสินค้าเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ยังคงได้รับความชื่นชมยกย่องจากคนไทยทั่วประเทศ และปัจจุบันยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง นอกเหนือจากมีดอรัญญิกแล้ว ในพื้นที่ยังมีสถานที่สำคัญที่ผูกโยงเรื่องราวกับบรรพบุรุษชาวลาวเวียงจันทน์ เช่น วัดใหญ่เทพนิมิตร วัดมเหยง วัดศรีจำปา รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์หัตถกรรมอรัญญิก ซึ่งทุกสถานที่ล้วนแสดงให้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญ และความยิ่งใหญ่ของชุมชนตีมีดอรัญญิก ที่อยู่คู่แผ่นดินไทยมานานนับร้อยร้อยปี จัดทำโดยเทศบาลตำบลอรัญญิก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา